หน่อไม้อ่อนๆขาวๆหมกใส่น้ำย่านางน้ำปลาร้าใบอีตู่หอมๆไม่มีใบตองก็ลองสูตรนี้ดูนะครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้กัน สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำหมกหน่อไม้เป็นสูตรหมกหม้อหมกกระทะแบบง่ายๆครับแต่รับรองความอร่อยความแซ่บนัวไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับส่วนผสมของหมกหน่อไม้ก็มีหน่อไม้ครับต้มสุกเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยะนาง หมูสามชั้นครับวันนี้ใช้เป็นสามชั้นสไลด์นะครับหอมแดงกระเทียมตะไคร้กระชาย พริกสดพริกสดนี้ใช้เป็นลูกโดดนะครับพริกแห้งชะอมโหระพาใบแมงลัก ข้าวเบือกะปิ น้ำปลาน้ำปลาร้าครับเรามาตำเครื่องกันเลยนะครับ พริกแห้งก่อนเลยครับ ตะไคร้กับกระชายครับ หอมแดงกระเทียมครับ ตามด้วยกะปิครับกะปินี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับสูตรนี้แม่ยายบอกมานะครับสั่งแล้วสั่งอีกครับว่าถ้าหมกหน่อไม้อย่าลืมกะปินะครับ สูตรเด็ดเลยนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยลองนะครับลองดูนะครับ ปิดท้ายที่ข้าวเบียร์ครับ ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปหมกกันเลยครับ หมูสามชั้นเนี่ยครับ เราจะลวนก่อนนะครับเราจะผัดให้หอมก่อนนะครับก่อนที่จะหมกนะครับ เป็นสูตรหมกหม้อนะครับแต่วันนี้ใช้กระทะนะครับ ใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงเลยนะครับ เติมเกลือนิดหน่อยครับพอหมูมีรสชาตินะครับ ผัดลวนหมูให้มันเซ็ตตัวให้มันหอมก่อนนะครับ เราผัดลวนหมูก่อนนะครับมันจะมีกลิ่นหอมนะครับจะทำให้หมกหน่อไม้เราอร่อยมากขึ้นนะครับหมูก็ไม่เลี่ยนนะครับ พอได้กลิ่นหอมนะครับใส่น้ำยะนางเลยครับ กะว่าพอท่วมหมูนะครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องที่เราตำไว้ครับ หน่อไม้ครับใส่เลยครับ ก็คลุกเคล้าครับ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้มันเข้ากันนะครับ ช่วงนี้เร่งไฟขึ้นมาได้เลยครับ เราก็ผสมทุกอย่างเหมือนกับเราหมกไปใส่ใบตองนี่แหละครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาครับ ใครชอบผงนัวใครชอบผงปรุงรสก็ใส่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ พอเริ่มเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับก็ให้เราชิมรสชาติเลยนะครับ ชิมรสชาติให้ได้ตามรสที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเบาไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าเรามีข้าวเบียร์นะครับจะทำให้ไหม้ ก้นกระทะได้นะครับ ก้นกระทะหรือก้นหม้อนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราปิดฝาไว้ครับอบไว้ครับ พออบมาได้สักพักนะครับให้เราคอยคนคอยพลิกมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก้นกระทะนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ไฟเบาแล้วนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ10 นาทีนะครับ คนสัก 2-3 รอบนะครับ เราอบมาได้ประมาณ10 นาทีนะครับน้ำก็เริ่มแห้งนะครับใช้ได้แล้วครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับน้ำที่เราใส่นะครับ ใส่ชะอมครับ ตามด้วยโหระพาครับโหระพานี่แต่ทำให้หอมนะครับแต่ว่าใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ใบแมงลักครับ ผักอีตูนี่ขาดไม่ได้นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดหน่อยครับ ปิดฝาอบต่อประมาณสักนาที2 นาทีครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้หมกหน่อไม้น้ำแห้งๆครับกำลังดีครับ หอมมากครับ ไม่แพ้สูตรห่อใบตองเลยนะครับ หมกหน่อไม้ครับใส่3ชั้นสไลด์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหมกหม้อหมกกระทะครับหอมอร่อยไม่แพ้หกใบตองเลยนะครับสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ